อัตราเงินเฟ้อกำลังทะลุเพดาน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันฮะแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผม ก็ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุน แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับผ่านทาง Cryptotalk ด้วยนะฮะ แล้วก็ทางช่อง ซี เค บี Studio ด้วยนะฮะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่งต่อให้เพื่อนด้วย แล้วก็ติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดครั้งเดียวพอนะฮะ รับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนนะฮะ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อมาฝากกันด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นคำกล่าวของโรเบิร์ตคิโยสกินั่นเองนะฮะ พ่อรวยสอนลูกนะครับ โรเบิร์ตคิโยสกิครับกล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังทะลุเพดานนะฮะ และมันจะส่งผลอย่างร้ายแรงด้วยนะครับเอต้องฟังแล้วเพราะว่ากูรูการเงินเขาเตือนมานะฮะ โรเบิร์ตคิโยสกิฮะผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับผลกระทบของเงินเฟ้อต่อคนชนชั้นกลางในอเมริกาครับ แล้วก็ผลกระทบจากการตัดสินใจของรัฐบาลครับเกี่ยวกับน้ำมันครับ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาฮะ โรเบิร์ตคิโยสกิครับก็ได้บอกในรายการ วี แลท ที วี นะครับว่า ต้นทุนน้ำมันที่สูงขึ้น แล้วก็การผลักดันนโยบายพลังงานสีขาวของรัฐบาลฮะ จะส่งผลให้เกิดสภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงครับ ซึ่งก็จะส่งผลร้ายแรงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชนชั้นกลางด้วยนะฮะ คิโยสกิก็เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของน้ำมันครับในการขับเคลื่อนสังคมโดยเสนอว่า นโยบายของรัฐบาลนะฮะเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์จะส่งผลดีต่อชนชั้นกลางครับผมเขากล่าวอย่างนี้ครับว่า อารยธรรมของเราขับเคลื่อนด้วยน้ำมันและราคาน้ำมันกำลังทะลุเพดานเพราะเขา ในวงเล็บนะฮะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะ โดยนโยบายใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะส่งผลกระทบถึงชนชั้นกลางของเขา เงินเฟ้อจะพุ่งทะลุเพดานและฆ่าชีวิตผู้คนผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้พวกเขาอยู่รอดได้อย่างไร ถือว่าเป็นคำพูดที่น่าน่าสนใจมากๆนะฮะน่ากังวลมากๆเลย และเขายังวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของโจไบเดนนะฮะที่ถอนกำลังทหารออกจากอัฟกานิสถานนะฮะซึ่งเขาอ้างว่ามันจะส่งผลให้ซาอุดิอาระเบียฮะเข้าร่วมกองกำลังกับรัสเซียแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็หลายเดือนที่ผ่านมาฮะคิโยสกิก็ได้เน้นย้ำถึงผลกระทบของอัตราเงินเฟ้อนะที่เพิ่มขึ้นในอเมริกาแล้วก็ในขณะเดียวกันก็โทษนโยบายของเฟดฮะและเขาบอกว่าเฟดเนี่ยโกหกว่าอัตราเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวนะครับ เขาตั้งข้อสังเกตครับว่าระบบทุนนิยมยังเผชิญกับภัยคุกคามจากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็แนะนำนะฮะให้นักลงทุนเนี่ยรีบฉวยโอกาสก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะโดยคิโยสกิก็ยังคงสนับสนุนนะฮะให้ลงทุนในทองคำแล้วก็บิตคอยน์นะครับโดยเชื่อว่าสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยจะเห็นจะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีครับในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ในขณะที่หลายคนบอกว่าเงินดอลลาร์จะถูกแทนที่นะฮะแต่คิโยสกิเนี่ยเตือนว่าเงินดอลลาร์จะเป็นแค่กระดาษชำระเท่านั้นโอ้โหแรงมากๆนะครับ คือมีหลายคนนะออกมาพูดบอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะหมดมูลค่าไปนะเป็นแค่กระดาษ แต่คิโยซากิพูดถึงว่าเป็นกระดาษชำระหรือเป็นทิชชู่นั่นเองนะครับก็ถือว่ายิ่งกว่าขยะนะฮะอาจจะคล้ายๆกับเวเนซุเอลาเลยก็ได้นะที่เงินเนี่ยไม่มีมูลค่าใดๆนะผู้คนก็เลยต้องหันไปพึ่งบิตคอยน์พึ่งเงินดิจิทัลนะฮะแล้วก็ย้ายออกจากประเทศนั้นๆมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะแม้ว่าไทยจะยังไม่ได้ได้รับผลกระทบอะไร แบบโดยตรงแต่ทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นผมว่ามันก็แย่พอๆกันในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในบ้านเรานะฮะแล้วก็เรื่องของ สภาพแวดล้อมเรื่องของสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นนะเรื่องการเมืองด้วยนะครับก็ นะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดก่อนกันนะระหว่าง เศรษฐกิจตกต่ำจากภาวะเงินเฟ้อหรือนะภาวะสงครามหรือนะฮะปัญหาในเรื่องของการเมืองในประเทศนะไม่รู้อะไรจะเกิดก่อนแต่ยังไงก็คนไทยต้องสู้กันต่อไปนะครับผมหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงช่วย support กันด้วยนะฮะโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member ไปรายเดือนครับแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอไม่เป็นไรโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี ก็ได้ครับแค่คุณเลื่อนไปใต้คลิปนี้ข้างล่างนี้นะฮะ Copy wallet address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ